ต่อไปนะครับชาวราศีพฤษภ ดาวพระอังคารที่เคยทับท่านอยู่ นะครับมา เดือนกว่าๆนี้นะครับจะย้ายมาที่ภพเรือนการเงินแล้วเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรบ้างหนึ่งในเรื่องความยุ่งยากความเสียหายเรื่องการเงินสองในเรื่องของความยุ่งยากความเสียหายเรื่องคู่ครองใครที่มีแฟนอยู่แล้วระมัดระวังคำพูดจะทะเลาะกันนะครับใครที่ยังไม่มีคู่ครองนะครับมีโอกาสได้คู่ครองได้มาจากไหนได้มาจากเพื่อนแนะนำได้ได้จากการเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ปฏิสัมพันธ์สานสัมพันธ์กันเกิดเป็นแฟนถามว่ายั่งยืนไหมบอกได้เลยว่าไม่ยั่งยืนนะครับไม่ยั่งยืนคุยกันตกลงกันศึกษานิสัยกันไปก่อนนะครับชาวราศีพฤษภจะมีอยู่สองเรื่องนี่แหละที่ท่านจะต้องระมัดระวังนะครับ เรื่องของคำพูดของชาวราศีพฤษภพูดยังไงให้ได้เงินพูดยังไงให้ได้เงินนะครับก็ต้องพูดในลักษณะที่ว่าตรงไปตรงมาและ ลองฉวยโอกาสคำพูด ได้ยินคำพูดใครก็แล้วแต่ที่มันจะมีผลประโยชน์ได้มักได้ผลเรื่องเงินเรื่องทองท่านพยายามจ้องเสียงนั้นๆหาเสียงนั้นๆเลยว่ามันมาจากใครคนไหนมุมไหน เป็นอย่างไรนะครับเจ้าของเสียงนั้นเป็นใครที่พูดเรื่องของผลประโยชน์การเงินนะครับท่านก็คุยกับคนคนนั้น นะครับชาวราศีพฤษภเนี่ยณช่วงนี้เวลาที่ดาวอังคารมันย้ายนะครับท่านจะมีเซนส์ในเรื่องของการพูดคุยเกี่ยวกับธุรกิจการเงินหรือว่าการหารายได้เข้าตัวเองนะครับ อ่ะ ชาวราศีพฤษภนะครับโฟกัสอยู่สามอย่างหนึ่งในเรื่องของการเงิน ได้มาแบบปุบปับฉับพลันเสียหายแบบปุบปับฉับพลันเพราะฉะนั้นฟังดีๆเงี่ยหูดีๆตรงไหนที่เป็นมรรคเป็นผลที่ท่านจะหารายได้ได้นะครับท่านก็ ไปสู่แถวๆนั่นแหละหรือไปหาคนประเภทนั้นบางประเภทนั้นนะครับ ที่จะสามารถทำให้ท่านได้เงินได้ทองได้นะครับ ต่อไปเรื่องของคู่ครองใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วระวังเรื่องปากเสียง ใครที่ยังไม่มีคู่ครองนะครับจะเจอคู่ครองจากการเป็นเพื่อนกันมาก่อนการแนะนำจากเพื่อนการแนะนำจากญาติแต่ถามว่ายั่งยืนไหมไม่ยั่งยืนนะครับเพราะว่าดาวอังคารคือดาวบาปพระเคราะห์ อาชาวราศีพฤษภก็มีประมาณนี้นะครับ เอาละครับ มาสวดบทบูชาดาวอังคารหรือวันอังคารกันได้เลยนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ยัสสานุสสรเนนาปิ อันตลิกเขปิปาณิโน ปติฏฐมธิคัจฉันติ ภูมิยังวิยสัพพทา สัพภูปัทวชาลัมหา ยักขโจราธิสัมภวา คณนานะจะมุตตานัง ปริตันตัมพนามเห ยัสสานุสสรเนนาปิ อันตลิกเขปิปาณิโน ปฏิฏฐมธิคัจฉันติ ภูมิยังวิยสัพพทา สัพภูปัทวชาลัมหา ยัคขโจราธิสัมภวา คณนานจะมุตตานัง ปริตันตัมพนามเห ยัสสานุสสรเนนาปิ อันตลิกเขปิปาณิโน ปฏิฏฐมธิคัจฉันติ ภูมิยังวิยสัพพทา สัพภูปัทวชาลัมหา ยัคขโจราธิสัมภวา คณนานจะมุตตานัง ปริตันตัมพนามเห